คลิปนี้ไม่ใช่คำทำนายเล่นๆ แต่เป็นสัญญาณจากดวงดาวเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังบอกว่า โชคลาภของคุณกำลังจะมาในรูปแบบที่เปลี่ยนชีวิต ดวงของคนเกิดปีระกาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าพูดกันแบบสายมูจริงๆ ต้องบอกเลยว่านี่คือเดือนที่พลังในตัวคุณกำลังตื่นอย่างชัดเจน เป็นพลังที่ไม่ได้มาแบบโวยวาย แต่เป็นพลังเงียบๆ ที่ดันคุณจากข้างใน เหมือนจักรวาลกำลังกระซิบเบาๆว่า ชีวิตคุณกำลังจะขยับแล้วนะ ตั้งแต่ต้นเดือน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความคิดไม่เหมือนเดิม บางคนอยู่ดีๆ ก็คิดเรื่องอนาคตมากขึ้น คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องงาน คิดเรื่องความมั่นคง ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะปล่อยผ่าน หรือคิดแล้วเหนื่อยเกินจะจัดการ แต่เดือนนี้ไม่เหมือนเดิม พลังดวงดาวด้านสติและการตัดสินใจเริ่มทำงาน ทำให้คนปีระกามองชีวิตแบบจริงจังขึ้น หลายคนที่ผ่านมาเหนื่อยแบบเงียบๆ แบกภาระคนเดียว ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยขอใคร เดือนนี้ดวงดาวจะเริ่มคืนพลังให้คุณ คุณจะรู้สึกว่า พอแล้วกับการฝืน และเริ่มถามตัวเองจริงๆว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอบโจทย์ชีวิตไหม คุ้มกับพลังที่เสียไปหรือเปล่า พลังโชคลาภของต้นเดือนกุมภาพันธ์จะมาแบบช้าแต่ชัวร์ ไม่ใช่ลาภลอยใหญ่โต แต่เป็นโชคจากความสามารถของตัวคุณเอง ใครที่ทำงานใช้ความคิด ใช้คำพูด ใช้ฝีมือ หรือใช้ประสบการณ์ เดือนนี้จะเริ่มเห็นผล มีคนเห็นค่า มีคนเข้ามาสอบถาม ขอคำแนะนำ หรือชวนร่วมงานเล็กๆ ที่ต่อยอดได้ในอนาคต การเงินของปีระกาในช่วงต้นเดือนยังไม่ถึงกับพุ่งแรง แต่ดวงบอกว่าเริ่มนิ่งขึ้น จากที่เคยเงินรั่ว เงินไหลออกแบบควบคุมยาก เดือนนี้คุณจะเริ่มรู้จักเลือกใช้ รู้จักปฏิเสธรายจ่ายที่ไม่จำเป็น บางคนตัดใจจากของที่อยากได้มานาน แต่พอตัดได้กลับรู้สึกโล่งอย่างประหลาด พลังดวงดาวยังส่งผลกับจิตใต้สำนึกของคนปีระกาอย่างมาก คุณจะฝันบ่อย ฝันชัด หรือคิดถึงเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ บางความทรงจำอาจโผล่มาเพื่อให้คุณเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อกลับไปเจ็บ ดวงบอกว่าสิ่งที่ย้อนกลับมาในเดือนนี้ คือบทเรียนสุดท้ายก่อนที่คุณจะก้าวไปอีกระดับหนึ่งของชีวิต สิ่งที่ต้องระวังในช่วงต้นเดือนคือ ความเครียดจากการคิดมาก เพราะพลังความคิดของคุณแรงมาก คิดแล้วคิดอีก บางคืนอาจนอนไม่หลับ แนะนำให้หมั่นทำบุญเล็กๆ เติมพลังใจ เช่นไหว้พระ สวดมนต์ก่อนนอน หรืออยู่กับตัวเองในที่เงียบๆ จะช่วยให้พลังดวงนิ่งขึ้น โดยรวมตอนต้นของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนปีระกา เป็นเหมือนประตูบานแรกของการเปลี่ยนแปลง ยังไม่เห็นผลชัดเจนทันที แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าชีวิตกำลังขยับจริงๆ และนี่คือสัญญาณที่ดีมาก ถ้าพร้อมแล้ว ตอนต่อไป พลังการงานและการเงินจะเริ่มชัดเจนกว่าเดิม และจะมีบางจังหวัดที่จักรวาลโยนโอกาสมาให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลย พอพลังดวงดาวขยับเข้ากลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งหนึ่งที่คนปีระกาจะรู้สึกได้ชัดมากคือ แรงกดดันจากชีวิต เริ่มเปลี่ยนรูป จากที่เคยกดทับ กลายเป็นแรงผลัก เหมือนจักรวาลหยุดทดสอบด้วยความเหนื่อย แล้วเริ่มทดสอบด้วยโอกาสแทน ช่วงนี้ดวงการงานของปีระกาจะเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ใช่เด่นแบบสบาย เด่นแบบต้องตัดสินใจ บางคนจะเริ่มรู้สึกว่า งานที่ทำอยู่มันเริ่มไม่พอดีกับตัวเราอีกแล้ว ไม่ใช่ว่ามันแย่ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เหมือนคุณเริ่มโตเกินกรอบเดิมที่เคยอยู่ คนที่ทำงานประจำจะรู้สึกว่าความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น งานเข้ามามากขึ้น หรือมีคนคาดหวังกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม ดวงบอกว่านี่ไม่ใช่ภาระเปล่าๆ แต่มันคือสัญญาณว่าผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง เริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณ เพียงแต่เขายังไม่พูดออกมาตรงๆ บางคนจะมีจังหวะถูกเรียกไปคุย ไปประชุม หรือถูกโยนงานใหม่มาให้แบบไม่ทันตั้งตัว ตอนแรกอาจรู้สึกกดดันกลัวทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณกล้ารับ กล้าลอง ดวงบอกเลยว่างานนี้จะเป็นบันไดขั้นสำคัญของชีวิตคุณในปีนี้ สำหรับคนที่กำลังคิดเรื่องย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรืออยากเริ่มอะไรใหม่ๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่ใจคุณพร้อมกว่าเดิม แต่ดวงดาวยังเตือนว่า อย่ารีบตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะสิ่งที่คุณอยากหนี อาจไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริง ลองถามใจตัวเองให้ลึกว่า คุณอยากไปหาอะไร มากกว่าหนีอะไร การเงินในช่วงตอนที่สองนี้จะเริ่มมีเรื่องให้ต้องคิดจริงจัง บางคนจะมีเงินก้อนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโบนัส เงินพิเศษ งานเสริม หรือรายได้ที่ไม่คาดคิด แต่ดวงบอกว่าเงินก้อนนี้มาพร้อมบททดสอบ คุณจะใช้มันเพื่อความสุขระยะสั้น หรือจะเก็บมันไว้เพื่อความมั่นคงระยะยาว มีเกณฑ์คนเข้ามาชวนลงทุน ชวนทำธุรกิจ ชวนร่วมหุ้น หรือเสนอไอเดียที่ดูน่าสนใจ ดวงบอกว่ามีโอกาสดีจริง แต่ขอให้คุณฟังรายละเอียดให้ครบ ดูความชัดเจนของข้อตกลง อย่าเกรงใจ และอย่ากลัวเสียความรู้สึก เพราะงานในเดือนนี้ ถ้าพลาดจะเหนื่อยยาว แต่ถ้าเลือกดีจะต่อยอดได้ไกลมาก พลังโชคลาภในช่วงกลางเดือนจะมาในรูปแบบของคนมากกว่าเหตุการณ์ คุณจะเจอคนที่พูดอะไรบางอย่างแล้วกระแทกใจ เหมือนเขามาเตือน มาเปิดมุมมอง หรือมาให้คุณเห็นทางเลือกใหม่ บางคนอาจเป็นคนอายุมากกว่า บางคนอาจเป็นคนที่ไม่ได้สนิท แต่คำพูดเขาจะติดอยู่ในหัวคุณไปอีกนาน ดวงดาวยังส่งผลแรงกับคำพูดและการสื่อสารของคนปีระกาในช่วงนี้ คุณพูดอะไรออกไป คนจะเชื่อ คนจะฟัง และบางครั้งคำพูดของคุณอาจเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างได้เลย เพราะฉะนั้นเลือกใช้คำให้ดี พูดด้วยสติ พูดด้วยความจริงใจ แล้วพลังจะหนุนคุณเต็มที่ ด้านพลังจิตและความรู้สึก ช่วงนี้หลายคนจะรู้สึกอ่อนไหวขึ้น คิดลึกขึ้น บางคืนอาจนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมพัก ดวงบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องร้าย แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังปรับคลื่นพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้น ลองอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ลดเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วคุณจะได้คำตอบบางอย่างที่ตามหามานาน สิ่งที่ต้องระวังในตอนที่สองนี้ คือการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คนปีระกามักคิดว่า ฉันไหว แต่เดือนนี้ถ้าคุณยอมขอความช่วยเหลือ หรือยอมพูดความจริงกับใครสักคน ชีวิตจะเบาลงมากกว่าที่คิด โดยรวมตอนที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนปีระกา เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต งาน เงิน และทิศทางอนาคตกำลังถูกจัดวางใหม่อย่างเงียบๆ คุณอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันที แต่ทุกการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกับชีวิตคุณยาวไปอีกหลายเดือน และบอกเลยนะคะ ตอนต่อไปพลังโชคลาภจะเริ่มชัดเจนขึ้นแบบจับต้องได้ มีทั้งเงิน โอกาส และข่าวดีบางอย่างที่คุณรอคอยมานานกำลังจะขยับเข้ามาแล้ว
พอพลังดวงดาวเคลื่อนเข้าสู่ช่วงปลายกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคนปีระกาจะเริ่มตอบรับสิ่งที่คุณเลือกไปก่อนหน้า เหมือนจักรวาลกำลังเช็คว่า คุณกล้าเลือกตัวเองมากแค่ไหน และถ้าคุณเลือกด้วยสติ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เห็นผลชัดเจนขึ้นทีละนิด เรื่องงานเงินจะเริ่มขยับก่อนใครเพื่อน ใครที่ก่อนหน้านี้เงินฝืด หมุนยาก หรือรู้สึกว่าเหนื่อยแต่ไม่เหลือ ช่วงนี้จะเริ่มมีทางหายใจ มีรายรับใหม่ๆเข้ามา บางคนได้เงินจากงานเสริม งานที่เคยทำค้างไว้ หรือเงินที่คิดว่าไม่ได้แล้วกลับมา ดวงบอกว่าเงินนี้ไม่ใช่ฟลุก แต่เป็นผลจากความพยายามที่คุณสะสมมา พลังโชคลาภของคนปีระกาในตอนที่สามจะมาแบบเงียบแต่แม่น ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ จะมีจังหวะถูกใจ ถูกจังหวะ พอให้ยิ้มออก ไม่ถึงขั้นรวย แต่เหมือนจักรวาลส่งสัญญาณว่า คุณมาถูกทางแล้ว ยิ่งใครที่ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง น้ำ หรือช่วยเหลือคนที่ลำบาก ดวงโชคลาภจะยิ่งเปิด ด้านการงานช่วงนี้คุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนในบทบาทของตัวเองมากขึ้น งานที่เคยสับสน เริ่มลงตัว งานที่เคยลังเล เริ่มรู้ว่าจะไปทางไหน บางคนจะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลเรื่องสำคัญ หรือมีคนมาขอความเห็น ขอคำปรึกษา ซึ่งนี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังถูกมองว่าเป็นตัวจริง ไม่ใช่แค่คนทำงานตามคำสั่ง คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ช่วงนี้จะเริ่มเห็นลูกค้าเพิ่มขึ้น มีการบอกต่อ มีคนกลับมาซื้อซ้ำ ดวงบอกว่าความจริงใจและความสม่ำเสมอของคุณกำลังทำงาน แม้จะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์เริ่มชัดขึ้นแบบไม่หลอกตัวเอง พลังดวงดาวยังส่งผลแรงกับความกล้าในใจของคนปีระกา คุณจะกล้าพูดในสิ่งที่ก่อนหน้านี้เคยเก็บ กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ไหว และกล้ายืนจุดยืนของตัวเองมากขึ้น บางคนอาจกลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ แต่ดวงบอกว่าการเคารพตัวเองคือกุญแจสำคัญของเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่มีพลังดีเข้ามาให้คำแนะนำหรือชี้ทางบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นมาก่อน คนคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณนาน แต่จะพูดบางประโยคที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปเลย เพราะฉะนั้นฟังให้ดี และอย่ามองข้ามสัญญาณเล็กๆ ด้านพลังใจ ช่วงนี้หลายคนจะรู้สึกเบาขึ้น แม้ปัญหายังไม่หายหมด แต่คุณจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น ไม่ตื่นตระหนก ไม่กดดันตัวเองเกินไป ดวงบอกว่านี่คือพลังภายในที่คุณสร้างขึ้นเอง จากการผ่านช่วงยากๆมาได้ สิ่งที่ต้องระวังในตอนที่ สาม คือการทำงานหนักเกินไป เพราะเริ่มเห็นผล บางคนพอเห็นเงินเข้า เห็นโอกาสมาก็ลืมดูแลตัวเอง ระวังอาการอ่อนล้า ปวดหัว นอนไม่พอ แนะนำให้พักบ้าง แล้วพลังดวงจะไหลลื่นกว่าเดิม โดยรวมตอนที่ สาม ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนปีระกา เป็นช่วงที่ชีวิตเริ่มคืนกำลังใจให้คุณ เงินเริ่มมา งานเริ่มชัด และคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นจริงๆ
พอพลังดวงดาวเดินเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคนปีระกาจะเริ่มเปลี่ยนจากความวุ่นวาย เป็นความนิ่งอย่างมีความหมาย เหมือนจักรวาลหยุดเขย่า แล้วปล่อยให้คุณได้ยืนมองชีวิตตัวเองชัดๆอีกครั้ง ว่าอะไรควรไปต่อ อะไรควรพอ และอะไรควรวางลงได้แล้ว ช่วงนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าใจคุณนิ่งขึ้น ไม่ฟุ้ง ไม่ร้อน ไม่รีบเหมือนช่วงต้นเดือน ถึงแม้ปัญหาบางอย่างยังอยู่ แต่คุณจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น เหมือนมีสติ มีระยะห่างทางอารมณ์ ไม่จมไม่จ่อมอยู่กับความกังวลแบบเดิม ด้านการงาน ตอนนี้จะเริ่มเห็นโครงสร้างชัดเจนมากขึ้น งานที่ก่อนหน้านี้ดูมั่ว ดูหนัก ดูสับสน จะเริ่มจัดระเบียบได้ บางคนได้ปรับบทบาทหน้าที่ใหม่ บางคนเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเหมาะกับอะไร และไม่เหมาะกับอะไร ดวงบอกว่า นี่คือช่วงที่คุณเริ่มเลือกงานที่ไม่กินพลังชีวิตมากเกินไป สำหรับคนที่เป็นลูกจ้าง มีเกณฑ์ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ผู้ใหญ่เริ่มปล่อยงานสำคัญให้คุณดูแล แม้จะยังไม่เห็นผลตอบแทนชัดทันที แต่สิ่งนี้คือการวางฐานให้อนาคต ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้เหมาะกับการจัดระบบหลังบ้าน เคลียร์บัญชี เคลียร์เอกสาร วางแผนระยะยาว มากกว่าการเร่งขยายแบบหวือหวา การเงินในตอนที่ สี่ จะเด่นในเรื่องความมั่นคงมากกว่าความตื่นเต้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเงินที่เข้ามา ถึงจะไม่เยอะมาก แต่ไม่หายไปง่ายๆ มีเกณฑ์เริ่มเก็บเงินได้จริงจัง หรือเริ่มเห็นเงินก้อนจากการออม ดวงบอกว่าวินัยทางการเงินของคุณกำลังทำงาน โชคลาภช่วงนี้จะมาในรูปแบบของการคลี่คลาย ปัญหาที่เคยค้างคาจะเริ่มมีทางออก มีคนช่วยพูด มีคนช่วยเจรจา หรือสถานการณ์คลี่คลายเองแบบไม่ต้องฝืน บางคนได้คืนเงิน ได้ของหายคืน หรือได้ข่าวดีเล็กๆ ที่ทำให้ใจสบายขึ้น พลังดวงดาวยังส่งผลกับความคิดเรื่องอนาคตระยะยาว คุณจะเริ่มคิดถึงความมั่นคง ความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตมากกว่าความหวือหวา บางคนเริ่มคิดเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน เรื่องการย้ายที่อยู่ หรือการวางแผนชีวิตใหม่ที่สงบขึ้น ด้านพลังใจ ช่วงนี้เหมาะมากกับการเติมพลังทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญเงียบๆ หรืออยู่กับตัวเองในที่สงบ ดวงบอกว่าพลังบุญและพลังใจที่คุณสะสมช่วงนี้ จะส่งผลดีต่อดวงคุณยาวไปอีกหลายเดือน สิ่งที่ต้องระวังในตอนที่ สี่ คือการคิดมากเรื่องอนาคตไกลเกินไป จนลืมอยู่กับปัจจุบัน ดวงบอกว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แค่เดินให้มั่นคงพอ
พอพลังดวงดาวเดินครบวงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่คนปีระกาจะสัมผัสได้ชัดที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงจากข้างใน ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่โลกเห็นทันที แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีมองชีวิต และวิธีเลือกเส้นทางของตัวเอง เดือนนี้ไม่ได้มาเพื่อให้คุณรวยฟลุก หรือดังชั่วข้ามคืน แต่มาเพื่อวางรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิตคุณจริงๆ สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณตัดสินใจ และสิ่งที่คุณกล้ายอมรับในเดือนนี้ จะส่งผลกับชีวิตคุณยาวไปอีกหลายเดือนหลังจากนี้
พลังการเงินของคนปีระกาในตอนปลายเดือนจะนิ่งและมั่นคงมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเงินไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเหมือนที่ผ่านมา ถึงจะยังไม่เหลือเฟือ แต่คุณรู้วิธีจัดการ รู้วิธีวางแผน และรู้ว่าควรหยุดตรงไหน ดวงบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางการเงินจริงๆ โชคลาภในช่วงท้ายเดือนจะมาในรูปแบบของความสบายใจ ปัญหาที่เคยหนักจะเบาลง เรื่องที่เคยกังวลจะคลี่คลาย มีคนช่วย มีทางออก และบางอย่างจะจบลงโดยที่คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเสียพลังเพิ่ม ด้านการงาน เดือนนี้จะทำให้คุณเห็นชัดว่าตัวเองเหมาะกับอะไร และไม่ควรฝืนอะไรอีกต่อไป บางคนอาจยังอยู่ที่เดิม แต่ใจไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณมีเป้าหมายชัดขึ้น มีขอบเขตชัดขึ้น และรู้จักรักษาพลังชีวิตของตัวเองมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ดวงดาวย้ำกับคนปีระกาในตอนนี้คือ อย่ากลัวการเดินช้า เพราะการเดินช้าแต่มั่นคงจะพาคุณไปไกลกว่าการเรียบแล้วหลงทาง ดวงบอกว่าจังหวะชีวิตของคุณกำลังเข้าที่ และไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร พลังบุญเก่าและพลังความดีที่คุณสะสมมา จะเริ่มทำงานชัดขึ้นในเดือนถัดไป เดือนกุมภาพันธ์เป็นเหมือนประตู ถ้าคุณเปิดมันด้วยสติ ด้วยใจที่นิ่ง และด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เดือนต่อๆไปชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นแบบไม่ต้องฝืน คำเตือนเล็กๆจากดวงดาวคือ อย่ากลับไปดูถูกตัวเองอีก อย่าคิดว่าที่ผ่านมาไม่มีค่า ทุกความเหนื่อย ทุกน้ำตา และทุกการอดทนของคุณกำลังกลายเป็นพลังที่ผลักคุณขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของชีวิต สุดท้ายนี้ ดวงของคนปีระกาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร แค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเอง เดินในจังหวะของตัวเอง และรักษาพลังชีวิตให้ดี โชคลาภ การเงิน และการงาน จะค่อยๆเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ถ้าคำทำนายนี้ตรงกับชีวิตคุณ ขอให้ถือเป็นพลังดีจากจักรวาล ส่งให้คุณมีแรงก้าวต่อไป และขอให้เดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นเดือนที่คุณเบาใจ มั่นคง และเชื่อในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ